คุณมากๆนะครับสาววีโอ เป็นไงบ้างตอนตอนนี้ไปถึงไหนแล้วหลักกิโลถึงไหนแล้ววีโอเอ้ย เออ ภาษากินอาหารซื่อๆก็กระโดด อืม คุณสมใจสวัสดีค่ะนะครับ จากสาววีโอนะครับ เอาตัวไอตัวเหลืองๆตัวสีเหลืองๆทำไมไม่กินอ่ะอิ่มหรือยังเนี่ยตัวเหลืองๆนี่อิ่มยังกินกินกิน เมื่อวานไม่ได้ให้อาหารเขาเมื่อวานนี้ มาทำไมตรงนี้โอ้มากินอาหารเม็ดนี้อย่าคายเด้อกินแล้วอย่าคายเด้อ กินกินอย่าคายอย่าคาย กินแล้วอย่าคายออกนะ ซื้อมาแพงด้วย หัวอาหารโลหนึ่งตั้งสี่สิบบาทเด้อ อย่าคายอย่าคายทิ้งเด้อ อย่าคายออกอย่าคายออกกินกิน คือมือเสร็จปากมันเป็นอย่างคือเม็ดเสร็จปาก มันเม็ดใหญ่สมบัติ เพิ่น กินแล้วเลือดเซยพะนะ ขอบคุณสาววีโอขอบคุณขอบคุณแอดด้วยครับที่อยู่ร่วมกันครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณนะครับวีโอให้สติกเกอร์มากับคุณแอดนะครับ ย่างออกมาย่างออกมาย่างออกมาอย่าไปหลีอยู่กอผักบุ้งย่างออกมา เต้นขึ้นมาหยังนี่บัดนี้ เต้นขึ้นมาตำกล้องบ่ อย่าตำกล้องข่อยล้มเด้อเจ้า อย่าตำกลุ่มข่อยล้มอย่าตำกล้องข่อยล้มเด้อเจ้า เออตัวนี้ชอบกินนี่ ส่วนมากจะมีกบตัวเมียนะครับจะเป็นกบตัวเมียตัวใหญ่ๆตัวผู้จะตัวไม่ใหญ่ ส่วนมากจะเป็นกบตัวผู้เอ้ยตัวเมียตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวผู้ตัวผู้จะตัวเล็กๆตัวเล็กๆผอมๆถ้าตัวเมียตัวใหญ่ ขอบคุณคุณแอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณแอดขอบคุณสาววีโอด้วยนะครับ ที่ที่มาดูกบด้วยกัน สาววีโอกินกบไหมสาววีโอ อ้าวเต้นออกมาเร็วเต้นออกมาจะไปหลบอยู่มุมนู้นหลบตรงนั้นไม่ได้กินนะเพื่อนกินหมดก่อนนะเนี่ย อ้าวโดดลงมาเร็ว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 อ้าว โผล่มาเลยตัวหนึ่งเนี่ย คืนนี้ต้องเปิดไฟให้แล้วล่ะให้แมลงลงให้เขากินแมลง ตัวไหนที่เขายังไม่ได้กินถ้าตัวไหนเขาไม่กล้าออกมาต้องเปิดไฟแล้วล่ะ เปิดไฟให้แมลงออกให้เขากินแมลง อ่ะโดดลงไปกินเร็วๆ ตัวเหลืองๆมาไหนตัวเหลืองๆไอ้ตัวเหลืองๆมาไหนตัวเหลืองๆ ขอบคุณพี่แบงค์นะครับ ขอบคุณพี่แบงค์มากๆ ที่ให้ค่าขนมมา